งานขี้เลื่อยต้องยกให้เขาเลยครับสำหรับซีรีส์แดงเนาะ นี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งครับ งานขี้เลื่อยถังครับ เรียกว่าขี้เลื่อยไซโลเนาะ หลายๆคนก็รู้จักกันดี มีแบบไซโลมีแบบตักเนาะ สำหรับแบบตักเออแบบ <laughs> บ่แม่นสำหรับแบบไซโลนี่ก็จะยากแน่ครับเพราะว่ามันต้องแท่งเนาะ ก่อนที่ขี้เลื่อยจะลงด้านล่างมันก็จะแข็งก็ต้องแท่งใส่เวลา แต่ว่าถ้าแท่งด้านล่าง ลงไปแล้วก็ ก็จะไหลบึ้มๆเลยครับ ตัวหางเพิ่นก็เต็มแล้วเนาะ มันจะมีสองถังเพราะว่าตัวหางเปิดคนละถังเนาะ สำหรับสายขี้เลื่อยรู้จักกันดี แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีคนแท่งให้บ่ได้แท่งเองหรอกครับ โอ้สมัยตะกี้บ่อยากสิเว้า แท่งเอง <laughs> รถสิแล้วแต่ละเที่ยว แท่งจึง แท่งจนแขนลอย ตัวสิลง เจอทางไหนประตูหลายๆก็จะแท่งง่ายแน่ เจอทางไหนประตูเดียวเนี่ยว้ายบ่อยากสิพาก สายแท่งรู้จักกันดี อาจจะแข็งๆประมาณนี้แหละค่อยๆแท่งไปเรื่อยๆเนาะเบิด ด้านล่างแล้วก็จะลงบึ้ม เลื่อนรถให้ทันจังหน่อยพุ่นแหละ จึงว่าลงบ่ได้ท่ายดอกเลื่อนรถบ่ทัน เอาค่อยๆไปก่อน เอาก็จะประมาณนี้ครับงานขี้เลื่อย